สวัสดีซีเล่าข่าวเล่าเรื่อง 5G ค่ะวันนี้ค่ะหลายคนเนี่ยนะคะอาจจะเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะหลากหลายรูปแบบด้วยกันแต่วันนี้ซีจะมาเล่าเรื่องรถเมล์ 5G จีนเขาทดสอบแล้วจ้ะรถเมล์วิ่งอัตโนมัติในเมืองเจิ้งโจวเหอหนานดูแล้วประสบความสำเร็จด้วยดีพลังงานหลักใช้แบตเตอรี่ไฟฟ้าแบตเตอรี่ใกล้หมดก็จะวางแผนหาจุดชาร์จที่ใกล้สุดรถเองก็ขับอัตโนมัติพนักงานก็ดูกันอยู่ไกลๆค่ะผ่านระบบคลาวด์เอาไว้คอยควบคุมหากเกิดกรณีฉุกเฉินเข้ามาซึ่งอุปกรณ์บังคับนั้นจะมีจอและชุดควบคุมคล้ายกับกีฬา e-sport ในส่วนจุดรอรถยังมาพร้อมกับระบบควบคุมอัจฉริยะกดปุ่มเดียวเรียกรถมารับได้นอกจากสะดวกสบายรถคันนี้ยังลดมลพิษเพราะพลังงานไฟฟ้า 100% นะจ๊ะในปี 2020 รถอาจจะข้ามขีดจำกัดของการขับเองได้แต่คนยังต้องควบคุมอยู่ค่ะอาจจะมีเรื่องของศีลธรรมจริยธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องว่าใกล้แล้วถ้าเกิดเป็นระบบอาจจะคิดจะให้ชนเรื่องนี้แต่ อาจจะหลบคนถ้าเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีตรงนี้นิดนึง วันนี้บอกได้เลยว่ามาดูกันที่เรื่องของกระจกที่ดูเหมือนจะใช่กระจกและเป็นจอหรือเป็นกระจกโอ้ยยุคต่อไปคงสับสนกันน่าดูเลยค่ะแต่นี่เป็นเทคโนโลยีล่าสุดเลยนะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยากไปดูจริงๆเลยเพราะเป็นกระจกใสที่เหมือนในภาพยนตร์เลยค่ะเริ่มเอามาใช้จริงแล้วด้วยบริษัท LG นำโด่งขึ้นมาผลิตจอโปร่งใสที่มีความหลากหลายมากซึ่งตั้งเป้าจะเป็นผู้นำตลาดในการผลิตไปหลายที่เลยค่ะตัวอย่างที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนหน้ากระจกรถไฟใต้ดินให้สามารถแสดงผลได้ซึ่ง LG เป็นรายแรกที่นำจอนี้ไปติดตั้งที่รถไฟใต้ดินปักกิ่งและเซินเจิ้นจอที่ใช้เป็น OLED โปร่งใส 55 นิ้วเอาไว้แสดงข้อมูลให้ผู้โดยสารได้รู้ค่ะว่าเวลาเดินรถเป็นไงข้อมูลการเดินทางเป็นไงข้อมูลอื่นๆอย่างเช่นรายงานข่าวสภาพอากาศเป็นอย่างไรคาดว่าทาง LG จะเตรียมจับมือกับผู้ให้บริการรถไฟฟ้ารวมถึงผู้ผลิตกระจกเพื่อขยายการใช้งานให้เทคโนโลยีนี้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นค่ะ เราอาจจะเคยเห็นกระติกน้ำยืดได้หดได้แต่วันนี้ซีเล่าข่าวจะพามาดูรถยนต์ยี่ห้อที่คุณรู้จักอย่างดีนั่นก็คือ Mercedes-Benz ที่ยืดได้หดได้ใครคิดว่ารถตู้พื้นที่คับแคบไปยืดสิคะเมื่อ Classen บริษัทปรับแต่งรถชื่อดังของเยอรมันได้ปรับแต่งรถตู้ Mercedes-Benz Stretch V-Class Van ให้กลายเป็นรถตู้ยืดได้หดได้เพิ่มพื้นที่การใช้งานให้มากขึ้นแถมหรูหราจนนึกว่าอยู่ในเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวภายในมีทุกอย่างที่อยากได้มีทีวีพร้อมเครื่องเสียงจัดเต็มโอ้มี PlayStation 4 ฝังในตัวมีโต๊ะอาหารพับได้มีเครื่องทำกาแฟมีเครื่องทำความชื้นไปจนถึงเซฟสำหรับเก็บของและทุกตัวควบคุมได้ผ่าน iPad ใครที่สนใจต้องสั่งทำรอถึง 3-4 เดือนถึงจะปรับแต่งรถเสร็จนอกจากนั้นเขายังมีออปชั่นเสริมแต่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มคืออย่างเช่นเพิ่มห้องน้ำเข้าไปได้เพิ่มระบบมัลติมีเดียแบบพิเศษก็ทำได้แต่นั่นจะทำให้ต้องรอรถนานเพิ่มขึ้นถึง1 ปีเลยทีเดียวค่ะดูไปดูมาละไม้คล้ายอยากสร้างรถเองเลยค่ะ